อน
อืม
ดูจ๋าที่ลูก
ปู่จ๋าก่อน
ปูจ๋าปูจ๋าปูจ๋า
เดี๋ยวถามหน่อยว่าไอ้ทำไมน้ำท่วมเชียงรายล่ะบอกมาสิ
เพราะว่าย่า บอก ย่าบอกว่า ย่าบอก ย่าบอกว่าฝนตกเยอะๆจะได้ทุเรียนโตๆแต่ปรากฏกันว่าน้ำท่วมแล้วให้ย่าจะทำยังไงดี ตอบหน่อย
อ๋อเหรอแล้วย่าไปขอที่ไหนล่ะ
ย่าแบบนี้อะ
ย่าไป ย่าทำให้ดูสิ พูดแล้วก็พูดไปด้วยสิ ย่าพูดยังไง
ขอให้น้ำไต่ขอให้ฝนตกเยอะๆเด้อ
แล้วยังไงอีก
แล้วย่า เลยแล้วปรากฏการณ์ว่าน้ำมันท่วมแล้วทำยังไงดี
เออ
ตอบหน่อย
น้ำมันคือย่าขอฝนนะ ย่าขอฝนใช่ไหม
ใช่
ขอฝนจากที่ไหนคะ
ขอฝนจากบนฟ้า
ขอฝนจากบนฟ้าแล้วปรากฏว่าน้ำมันตกเยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่ฝนตกเยอะเกินไปจนน้ำท่วม
จนน้ำท่วมเชียงรายเลยเหรอคะ
ใช่
อ๋อเป็นเพราะคุณย่าใช่ไหม
ใช่เป็นเพราะย่าคนเดียวเลย
เหรอคะอ๋อเดี๋ยวต้องย่าต้องไปขอโทษเทวดาแล้วนะบอกสิบอก
เทวดาสั่งให้ฝนว่าตกเยอะๆตกเยอะๆตกเยอะๆใช่
เพราะย่าขอใช่ไหม จ้าเดี๋ยวนี้ก็ คงไม่ใช่ละลูกเพราะว่า ฝนมันตกมันจากนู้นไกลๆเนี่ยในฤดูของมันนะลูกนะมันเป็นมรสุมนะคะ จ้า
ย่าก็ขออยู่หนูได้ยินย่าอยู่หนูแอบดู
เหรอคะอ๋อเหรอ
ตอนดึกหนูดูสวนว่าย่าขออะไรย่าหนูเห็นย่าขอแบบนี้ แล้วหนูก็ได้ยินเสียงย่าด้วยตอนปู่หลับแล้ว
อ๋อเหรอ เหรอคะ
และย่าก็มานั่งหลับตาสวดมนต์ตรงนั้นหนูก็แอบย่องแอบมาดู
เอาเหรอคะเออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย